สวัสดีครับพบกับผมเบลน้อยลอยโลแห่งเต็นท์มังกรสาขาดงลิงครับมื้อนี้ครับลูกค้าเพิ่นมารับรถ Ford Everest สีขาวพร้อมแม็กแต่งชุดแต่ง สามหมื่น กว่าบาทนะครับ วันนี้ลูกค้ามาพร้อมโปรแถมเงินนะครับที่ลูกค้าหลายคนสอบถามเข้ามานะครับว่าได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังจากปากลูกค้าเลยครับพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับ
พ่อมารับรถเนาะครับมื้อนี้
ครับผม
มื้อนี้พ่อได้เงินทอนทั้งหมดจักบาทครับ
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นบาท
ครับ
ได้อีหลีเนาะพ่อบ่ได้โกหกเนาะ
ครับผม ครับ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 
ดาวยักบาทมื้อนี้ ดาวเจ็ดบาท
ก็ตามป้ายเพิ่นบอกไว้นะว่าเจ็ดบาทก็เจ็ดบาทอีหลีเนาะ
เออ ดาวเจ็ดบาทอีหลีมาพ่ออันนี้ผมขออนุญาตมอบเงินให้พ่อพ่อลองนับให้กล้องเบิ่งนะครับ
อืมเออ ครับ
กล้องเขามาเบิ่งว่าแปดหมื่นอีหลีบ่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สอง
แปดครับ
แปดหมื่นบาทอีหลีครับ ได้จริงๆนะครับไม่ได้โกหกลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาที่เพจ รถมือสองเต็นท์มังกรดงลิงของเราได้เลยนะครับ อ่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม